สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเทนะทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังคมัทุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังคมาทุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังคมาทุโนพันเต สาธุเจ้าค่ะ ขอให้หลวงพ่อธาตุขันธ์แข็งแรงเจ้าค่ะ สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
คนเดียวเพิ่นให้ทำคนเดียว ตัวแทน
สาธุ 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 สาธุ